เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีประเด็นเรื่องของการบูลลี่คนอีสานในพื้นที่ของโซเชียล media นะครับ การบูลลี่อื่นๆไม่ใช่แค่ประเด็นคนอีสานเท่านั้นประเด็นของการ ดูถูกคนใช้ Android ว่าคนละชั้นกับคนที่ใช้ iPhone นี้เป็นต้นนะฮะ นั้นจะถามคุณโทนี่ครับว่าจะมีแนวทางยังไงฮะที่จะแก้ปัญหาเรื่องการบูลลี่ คนที่อาจจะตัวเองไม่ชอบหรือมองคน เหยียดว่าต่ำกว่าตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ ปัญหาที่
ก็
มันเป็นปัญหาที่มีมานานแต่ว่าไม่ปรากฏเด่นชัดเพิ่งมาปรากฏกันกรณีของเรื่องคนอีสานครับ
ครับก็ต้องขอร้องเลยนะ วันนี้ที่ทำแดงทำเหลืองทำอะไรพวกนี้แบ่งคนแบบนี้ก็พังไปแล้ว เสียหายไปแล้ว เวลาที่เราเดินคุณด้วงคงจำได้ว่าเราเข้าไปใน เอ็กซ์โปเนี่ยเขาให้เป็นการรวมไมล์ เพื่อที่จะมี imagination ไป for future ไปสำหรับ future ก็คือให้เขาเราร่วมมือกันเราจิตใจต้องเป็นอันเดียวกันเพื่อจะพัฒนาตัวเองไปให้ได้ไกลแต่ของเราเนี่ยมันคน ขี้ฉาคนขี้ดูถูกคนสร้างความแตกแยก ในประเทศคือวันนี้แตกแยกทางการเมืองไม่พออันนี้จะเอาแตกแยกทางภูมิภาคอีกแตกแยกทางชนชั้นอีกอันนี้ขอร้องเลยครับถ้าใครคิดอย่างนี้เนี่ยช่วยเอามือตบปากตัวเองเอาหัวเขกผนังหน่อยเถอะอย่าไปคิดอย่างนี้เลย มันเป็นสิ่งที่ทำลายบ้านเมือง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่างที่คนอีสานถูกว่าถูกอะไรเนี่ย คนกรุงเทพเนี่ยที่เป็นบางคนนะมีคนน้อยจำนวนน้อย ที่ไปดูถูกคนอีสานหรือถูกคนจนคนอีสานนี่คือเป็นภาคที่จนที่สุดเอาอย่างเงี้ยก็ดูถูกเขาเพราะอะไรไปดูผล ไม่ได้ดูเหตุผลก็คือผลความยากจนเขาเนี่ยแล้วไปอ้างว่าเขาเนี่ยขี้เกียจถึงจน ไม่เรียนหนังสือเป็นคนโง่ไม่มีการศึกษา แต่หารู้ไหมว่า เหตุของมันก็คือว่าเพราะคุณเนี่ย ให้งบประมาณในการพัฒนาอีสาน ซึ่งมีจำนวนประชากรมากเนี่ยไม่เป็นสัดส่วนกับภาคอื่น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกทม. แล้วคุณก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รับการพัฒนาน้อย ลูกก็ไม่มีตังค์ไปส่งลูกเรียนหนังสือถึงแม้จะเรียนฟรีแต่ลูกก็ต้องใช้ตังค์แล้วบางทีลูกก็เป็นกำลังสำคัญในการ ทำการเกษตรก็เลยไม่เรียนหนังสือ อันนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาที่ไม่เท่าเทียม แล้วการที่ให้โอกาสทางการศึกษาก็ต่ำ นะฮะอันนี้ก็ พอรัฐบาลที่เขาเลือกมา เลือกมากำลังทำแก้ปัญหาให้เขา เราก็ปฏิวัติไล่เขาออกไป วันนี้คือสิ่งที่ความไม่แฟร์มันเกิดขึ้นจากการที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ผมว่าเราต้องเลิกละเถอะ เราคิดว่าเราเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติด้วยกัน ทุกคนมีศักดิ์ศรี ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แต่ว่าทั้งหมดนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเกิดจากการบริหารงานที่ไม่เป็นธรรม มานานมากแล้ว วันนี้ต้องและเราทุกอย่างเราคิดจากส่วนกลาง สั่งไปจากส่วนกลาง เราไม่ได้คิดว่า ไม่ฟังเขาจากข้างล่างว่าเขาต้องการอะไร เราก็ยัดเยียดของที่เขาไม่ต้องการให้ไป และของที่ต้องการก็ไม่ให้ เขาก็พัฒนาไม่ได้ เป็นอย่างนี้มาช้านาน อย่างเมื่อก่อนแจกบ่อน้ำเอาบ่อน้ำบาดาลเอาไป5 บ่อ แล้วสั่งได้เพิ่งให้ไปปีที่แล้ว ปีนี้เอาไปอีก5 บ่อ เขาบอกเอามาทำไม เขาอยากได้เงินไปทำอย่างอื่นได้ไหมทำโรงสีได้ไหมอะไรไหมก็ไม่มีให้เขา ไม่ฟังเขา แต่ว่าไป top down ไปหมด นี่คือสิ่งที่มันทำให้การล้าหลังของอีสาน เพราะฉะนั้นก็เรื่องของโรงเรียนเรื่องของอะไรเนี่ยก็ต้องมาปรับใหม่หมด นั้นวันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย เราคนไทยด้วยกัน อยู่ภาคไหน อยู่จนยากดีมีจนคือคนไทยด้วยกัน ต้องให้ความศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน และให้โอกาสให้งบประมาณที่มันเหมาะสม อย่าไม่ใช่ว่าถึงเวลา หาเสียงเลือกตั้ง ก็ไปหาเสียงกับเขา แต่เลือกตั้งเสร็จแล้วก็ทิ้งทอดทิ้งเขา มันเป็นอย่างนี้มาช้านานต่างหากนะครับ อย่าลืมนะว่าสมัยก่อนเนี่ย ที่ตอนที่พื้นที่สีแดงสีชมพูเนี่ย อีสานเป็นสีแดงสีชมพูเยอะเพราะอะไรเพราะความยากจนไง ไม่ได้เพราะอะไรเลย ความยากจนเพราะหมดโอกาสเพราะเงินมันหมดที่กรุงเทพหมดที่เมืองใหญ่ ๆ พอไปถึงเมืองเล็กมันไม่มีเงินไปพัฒนาให้เขา นะฮะวันนี้ต้องอย่าคิดดู ถ้าจะก่อนจะดูถูกให้ดูถูกการบริหารที่ล้มเหลวมานานดีกว่านะครับ อย่าไปดูถูกเรื่องของคนที่ได้รับผลจากความล้มเหลวจากการบริหารจัดการของภาครัฐ แล้วก็การที่จะพยายามจะเป็น dictator ที่ยาวนานนี่แหละนะครับ
คงต้องถามคุณปูเช่นกันท่านนายกปูนะครับเรื่องคำถามนี้นะฮะ
เราวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะอะค่ะแล้วก็เราเองยังต้องแข่งขันกับหลายประเทศ ฉะนั้นหันหน้าเข้าหากันเถอะค่ะ หันหน้ามาสามัคคีซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วยกันลดช่องว่างระหว่าง ช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนหรือสังคมเมือง และก็สังคมชนบท จริงๆต้องบอกว่าพี่น้องชาวอีสานเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ แล้วก็มีความจริงใจ ฉะนั้นการแสดงออกทุกอย่างก็แสดงออกด้วยความบริสุทธิ์ใส แล้วก็บริสุทธิ์ซื่อแล้วก็ด้วยความจริงใจ ฉะนั้นอย่าดูถูกกันเลยค่ะ หันกลับมาเข้าหากันแล้วก็รักกันค่ะ เราเป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ เราเองเราต้องสามัคคีกัน แล้วก็จะได้แข่งขันไปสู่เวทีโลกและไปแข่งขันกับประเทศอื่น วันนี้โลกไปถึงไหนแล้วเราอย่าทะเลาะกันเองเลยค่ะ